สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Moodeng Fruit แต่นะก็ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับเกมนี้นะฮะไม่ได้เล่นประมาณ 4-5 เดือนเลยนะครับเกมนี้ก็ได้ปิดไปนะครับแล้วก็กลับมาเปิดใหม่นะฮะแต่กลับมาเปิดครั้งนี้เนี่ยเหมือนเอาเกมซีโนพีทเนี่ยมารวมกับเกมนี้นะฮะก็เลยแบบว่ามีพลังต่างๆอย่างเช่นออไมแล้วก็มาดาระด้วยนะครับซึ่งในวันนี้การกลับมาครั้งนี้ของผมนะครับก็จะมาสอนทำดาบ Song Jin Woo V2 แล้วก็ตามด้วยดาบ Vergil V2 มาดูว่า 2 ดาบนี้ทำไงนะฮะส่วนอาวุธชิ้นอื่นเนี่ยอย่างเช่นอาร์นอสเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าของนี้อาจจะหายากเกินไปอาจจะมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับนะก็ซึ่งตอนนี้ก็ทำ Song Jin Woo V2 แล้วก็ตามด้วย Vergil V2 ได้แล้วมาดูกันเลยทำยังไงฮะก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์คลิปนี้ไม่เกินนะฮะหากใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม Robux ขอแนะนำร้านนี้เลย Salad Bux ร้านรับเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass rate 5ส่งของไวปลอดภัย 100% นี่ฮะใครที่แบบว่าอยากซื้อเกมพง game pass นะครับก็สามารถแบบว่าเติมที่ร้าน Salad Bux ได้ลิงก์จะอยู่ใต้ล่างคลิปเลยฮะ มาครับก็อย่างแรกที่จะมาสอนเลยก็คือ Song Jin Woo V2 นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู NPC กันดีกว่าครับ NPC นี่มันจะอยู่ข้างหลังเกาะทหารเรือเลยครับมันจะเป็นเกาะหิมะแบบนี้นะนี่ NPC อยู่เกาะนี้เลยครับแล้วก็จะมี Song Jin Woo นะยืนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะก็วิธีการทำเลยให้เราเนี่ยไปหาของตามนี้มาแล้วก็ตามด้วยเงินแล้วก็เพชรประมาณนี้นะฮะก็จะได้ Song Jin Woo Kamish Dagger V2 นะฮะเดี๋ยวเรามาดูการทำกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกเลยนะฮะก็คือให้เราเนี่ยไปหา Shadow King มานะครับ Shadow King Core นะครับตีได้ที่เกาะหิมะนะครับมันจะอยู่หน้าเกาะแรกตรงนี้นะครับ มาที่หน้าเกาะแรกแล้วก็เลยไปที่หลังเกาะ ทหารเรือแล้วก็ตามด้วยมาเกาะนี้นะครับจะเป็นเกาะหิมะแล้วก็จะมีบอสเกิดตรงนี้มันจะเกิดทุก2นาทีแล้วก็ Shadow ตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่โอกาส 5% นะครับก็ให้เราตีบอสตัวนี้จนกว่ามันจะ drop นี่ตีไปเลย พอตี drop แล้วนะครับเราก็เก็บใส่กระเป๋าเลยนะฮะต่อมาก็เป็น diamond นะครับซึ่ง diamond เนี่ยนะครับก็ได้จากการแบบว่าลง dungeon ซึ่ง dungeon เนี่ยมันจะสุ่มเกิดประมาณ 2-3 นาทีนะครับเวลาที่เราเข้าเกมมานะครับและพอมันเกิดแล้วเนี่ยนะประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยให้เราเนี่ยตามหาตามเกาะต่างๆนะครับซึ่งมันจะสุ่มเกิดตามเกาะต่างๆเลยนะครับเกาะนี้ไม่เจอก็อาจจะอยู่เกาะเอตตาเกาะเอตตาไม่เจอก็อาจจะอยู่เกาะอีเวนต์นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งให้เราเนี่ยไปได้เลยครับแล้วก็ dungeon เนี่ยมันสามารถไปกันได้หลายคนเลยนะประมาณ6คนกว่านะซึ่งพอเราลงไปแล้วนะครับมันจะเจอบอสมูซันแต่ผมจะไม่ไปแล้วกันนะต่อมานะครับก็คือ Ashborn's Fragment นะครับก็คือแบบว่าให้เราเนี่ยไปเกาะหัวกะโหลกครับนี่ มันจะอยู่ทางนี้นะครับแล้วก็สังเกตได้เลยว่าเกาะของมันเนี่ยมันจะมีหัวกะโหลกแล้วก็ให้เราตีบอสเอตตานะครับเอตตามันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ Ashborn's Fragment เนี่ยได้จากการตีบอสตัวนี้ซึ่งโอกาส drop อยู่ที่ประมาณ 4% เราก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop นี่ตีได้จากเอตตานะครับ พอเราได้แล้วนะครับ ต่อไปให้เราเนี่ยไปหา Black Head นะครับ ซึ่ง Black Head จะอยู่เกาะทหารเรือนะครับ นี่ทหารเรือตรงนี้นะครับ หน้าเกาะแรกเลยนะครับ แล้วก็ให้เราตีบอสคิริโตะโอเคคิริโตะจะ drop อยู่ตรงนี้ มันจะเกิดทุกประมาณกี่นาทีไม่แน่ใจครับ ก็ให้เราเนี่ยหา Black Head นะครับ โอกาส 50% คิริโตะจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอเราได้อันนี้แล้วนะครับ ต่อไปให้เราไปหา Hollow Fragment นะครับ ซึ่ง Hollow Fragment ขอแบบว่าไม่บอกทางแบบละเอียด แต่ว่าจะบอกว่ามันอยู่ใกล้เกาะหัวกะโหลกตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เราตีอาจารย์โกโจจะเกิดทุก 2 นาที แล้วก็ให้เราหา Hollow Fragment 4% นะครับ ได้จากการตีโกโจ พอเราได้ครบทุกชิ้นแล้วนะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ ก็ให้เราไปที่เกาะหิมะได้เลยเกาะน้ำแข็งไปหา NPC แล้วก็ทำได้เลยนะฮะ ผมก็ยังไม่เคยเห็น skill หรอกว่า skill มันจะเท่ขนาดไหนนะครับ นี่มาที่นี่ครับ แล้วก็ craft ได้เลย เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าผมสอนไม่ดีก็ขออภัยนะครับ ก็มี king อย่างแรกเลยคือ king ใช่ไหม Shadow King Core นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือ Diamond นะครับ ก็คือเพชรนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้ได้จาก dungeon ส่วนอย่างที่ 3 คือแอดบอลนะครับแอดบอลได้จากการตีแอตตานี่ โอเค แล้วก็ต่อไปครับคือ Black Head ได้จากการตีคิริโตะเกาะอันนี้ครับทหารเรือนะครับ เอ้ยไม่ใช่เบสครับ Black Head นะครับ Black Head Black Head มีวะไม่มีครับขอไปหาก่อนBlack Head ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะทรงผมคิริโตะนะครับ แล้วก็ต่อไปครับก็คือ Hollow Fragment นะครับ Hollow Fragment นี่จะเป็นหน้าตาสีส้มแบบนี้เอ้สีม่วงนะครับ สีม่วงแล้วก็ให้เราเนี่ยมีครบทุกชิ้นเนี่ยที่ผมบอกไปนะครับ ก็เอามา craft ได้เลยนะครับ นี่ ผมจะบอกเลยว่าใช้ 5 ชิ้นนะครับ แล้วก็ craft ได้เลยนี่ โอเคครับติดไหมเดี๋ยวเรามาดูความเท่ของ Song jin woo กันดีกว่าครับนี่ฮะนี่คือมีดคู่นะครับ หน้าตาดาบโคตรเท่เลยว่ะดูดิฝั่งนี้แม่งโอ้โหสียังสวยครับการฟัน นี่การฟันจะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ skill แรกเลยเป็นการพุ่งครับ นี่โอ้โหเป็นสีม่วงโคตรเท่ skill 2เป็นการปาดคลื่นนะครับ skill 2ต่อไป skill 3 skill 3ก็เหมือนมันจะมี cutscene นับนี่ cutscene อายา ดูทรงพลังมากครับโอ้โหดู เดินมาจ้วกหลังนะครับนี่คือ skill 3 skill 4เป็นการเรียกเงานะครับ ออกมาโจมตีแทนเรานะครับนะหรือว่าอีกิทนี่เองนะครับ โอเค ส่วนตัวเราก็หายไปนะครับ ส่วน skill 5มีไหม skill 5เหมือนจะไม่มีนะครับ ก็น่าจะมีทั้งหมด4 skill นะครับ skill แรกเลยเป็นการพุ่ง พุ่งตัดเป็นสีม่วงครับ skill 2เป็นการปาขึ้น skill 3เป็นการ cutscene แต่ต้องมี monster อยู่ใกล้เรานะครับ ถึงจะสามารถ cutscene ได้ skill 4ก็เช่นกัน แต่ skill 4ไม่ต้องใช้แบบว่า monster อยู่ใกล้เรานะครับ กดได้เลยแล้วก็ออกมาเลยครับนี่ฮะ เอ้ยแม่งอย่างเท่เลยว่ะ แต่ <laughs> เหมือนตัวเราหายไปเลยครับนี่ฮะ กลับมาแล้ว โอ้โหเฮ้ยพลังมันเท่ว่ะเฮ้ยนะแหมไม่ได้เล่นนานก็กลับมาครั้งนี้นี่รู้สึกว่า แหมก็ยังเท่เหมือนเดิมนะครับนะพลังของมันนะครับ โลอาโซโลอันนี้ตัวอะไรสตาร์กนะครับตัวก็นี่กับโทนี่กระตากนี่ โดน cutscene หน่อย โทนี่กระตากเรา ตอนนี้กำลังโดนตันนะครับแล้วเราก็มาแอบจ้วง เราโผล่มาจากไหนไม่รู้ครับแล้วก็แทงจ้วงไปเลย หงายท้องดิ้นไปดิไม่แตกด้วยนะโอ้โห นี่แต่ว่าท่า4นั่นเองนะท่า3เหมือนไม่แรงเท่าไหร่ ก็จะมีทั้งหมด4 skill นะครับ ซึ่งมันก็เท่อยู่ในระดับหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามี A B C D F หรือว่า S เนี่ย S คือสูงสุดใช่ไหมผมให้อยู่ระดับ A แล้วกันนะ A บวกนะครับประมาณนี้นะครับไปดูดาบต่อไปกันดีกว่าก็คือดาบ Vergil V2 เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูดาบ Vergil V2 กันดีกว่านะแต่ก่อนจะสอนทำนะเราไปดู NPC กันดีกว่าครับ NPC เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เกาะโรงงานใช่ไหมแล้วก็ข้างๆนั้นเกาะเอตตาเกาะหัวกะโหลกแล้วก็ตรงเนี้ย มันจะเป็นเกาะที่อยู่ข้างเอตตาเนี่ยมันจะมี NPC อยู่ที่นี่นะครับนี่ เวอร์จิลจะอยู่เกาะนี้แล้วก็อยู่บริเวณตรงนี้นะครับของทำที่เราต้องไปหาเลยประมาณนี้เลยครับ จำนวนเงินจำนวนเพชรนะครับนี่คือจุดสอนทำแล้วดูหน้าเวอร์จิลดิกางเกงก็ไม่ใส่นะครับแม่งโคตรโรคจิตเลยนะฮะมาเรามาสอนทำกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกเลยนะฮะก็คือให้เราเนี่ย สตาร์ทมาที่เกาะแรกก่อนนะครับเราต้องไปหา item ชิ้นนี้นะครับมันก็คือเก้าอี้ซึ่งเก้าอี้เนี่ยมันต้องอัญเชิญบอสอลิซาเบธนะครับส่วนวิธีการอัญเชิญบอสอลิซาเบธเลยให้เราเนี่ยทำการไปเกาะนี้นะครับ มาที่เกาะโรงงานตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็มีเกาะหัวกะโหลกข้างๆตรงนั้นแล้วก็ข้างๆเกาะหัวกะโหลกตรงนี้จะมีเกาะตรงนี้นะครับให้เรามาที่นี่นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการตี monster ที่อยู่ตรงนี้นะครับไอใส่เสื้อลายสก๊อตเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยไอตัวเนี้ยตรงนี้ก็มีครับให้เราตีเลยตัวไหนก็ได้ครับแล้วก็มันจะตกเป็นเลือดนะครับซึ่งให้เราหาเลือดมานะครับนี่ เลือดจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับได้จากการตีตัวนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเลือดนะครับเลือด BLOOD นะครับ ให้เราตีจากตัวนี้นะครับพอเราได้มาแล้วนะครับเราก็ไปเสกบอสอลิซาเบธเลยครับมันจะอยู่ข้างหลังเกาะอีเวนต์นะครับ ก็ให้เราไปหลังเกาะอีเวนต์ได้เลยพอเรามาที่เกาะอีเวนต์นะครับด้านหลังจะมีเกาะบอสนะครับนี่ตรงนี้เลยบอสเสกนะครับเราต้องหาเลือดมาเสกนะครับ นี่ฮะ เลือดนะครับเอามาเสกกับตัวนี้นี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลย แล้วก็จากนั้นอลิซาเบธมันก็ spawn มาแล้วเราก็ตีตัวนี้นะครับนะให้มัน drop เป็นเก้าอี้โอกาสอยู่ที่ 7% นะครับ นี่ฮะโอกาส drop อยู่ที่ 7% นะครับเก้าอี้นะครับไม่ใช่ป้ายนี้ครับป้ายนี้นะครับนี่ หาอันนี้นะครับ 7% นะครับได้จากการตีอลิซาเบธต่อมาครับให้เราเนี่ยทำการหา Demon Slayer เลือดนะครับหรือว่าเลือดของนักล่าอสูรนะครับวิธีการหาให้เราเนี่ยไปหา dungeon ซึ่ง dungeon มันจะสุ่มเกิดประมาณ 2-3 นาทีนะครับ แล้วก็ต้องหาเรื่อยๆมันจะสุ่มเกิดตามเกาะต่างๆบางทีก็เกิดเกาะแรกบางทีก็เกิดเกาะเอตตานะครับแต่ว่าผมเห็นแวบๆว่ามันเกิดเกาะนี้ นะฮะเอาเป็นว่าผมไม่เจอมันแล้วนะครับเวลามันเกิดมาเนี่ยนะครับมันจะขึ้นข้อความข้างบนหน้าจอครับ จำไม่ได้ว่าเป็นข้อความอะไรเราก็ลองหาทุก 2-3 นาทีนะครับมันจะเป็น dungeon หน้าตาแบบนี้แล้วเราก็ลง dungeon ไปเลยจะมีทั้งหมด5 wave 6 wave นะครับลงเสร็จแล้วจะมีโอกาสได้เลือดนะครับแล้วก็ item ต่างๆแล้วก็เก็บใส่กระเป๋านะครับก็ให้เราหาเลือดจากการลง dungeon ต่อมาครับให้เราเนี่ยทำการหาผลไม้ครับผลไม้ก็คือให้เราเนี่ยทำการแบบว่าไปตีโกคูแบ็กนะครับซึ่งนี่คือซ้ายมือเกาะแรกใช่ไหมจะมีเกาะเพชรนะครับให้เรามาที่เกาะเพชรก่อน แล้วก็จะสังเกตได้เลยว่าหลังเกาะเพชรจะมีเกาะเสาตรงนี้นะครับนี่ให้เรามาเกาะหน้าตาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการตีโกคูแบ็กนะครับซึ่งมันจะเกิดประมาณทุก5นาทีนะครับพอตีเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเกิดช้าไปใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วก็สามารถออกเกมไปหาเซิร์ฟธรรมดาได้นะครับนี่ ไอ้ผลไม้เนี่ยมันจะ drop จากโกคูแบ็กให้เราตีโกคูแบ็กไปเลยโอกาสจะอยู่ที่เท่าไหร่วะผมก็ลืมดูครับนี่ดูตามป้ายนี้ได้ครับ โอกาส 8% นะครับนี่ฮะ 8% ให้เราได้จากการตีโกคูแบ็กนะครับออกเข้าเกมหาเซิร์ฟธรรมดาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะครับแล้วก็ตีมาเลยต่อไปครับให้เราเนี่ยไปหาทรงผมสีขาวซึ่งทรงผมสีขาวเนี่ยมันจะอยู่หน้าเกาะแรกตรงนี้นะครับ นี่มันจะเป็นเกาะที่มีพื้นวงกลมอ่ะนะครับนี่ตรงนี้เลยนะก็ให้เราเนี่ยตี monster ตัวไหนก็ได้ครับไอ้ที่มันทรงผมสีขาวเนี่ยนะโอกาสจะอยู่ที่ 50% นี่ได้จากการตีตัวนี้เลยนะครับดักโกโจต่อไปให้เราเนี่ยไปหา Off-White นะครับหรือว่า orb สีขาวได้จากการไปที่เกาะรูปปั้นนะครับนี่เกาะรูปปั้นหน้าตาแบบนี้นะฮะ ก็ไม่บอกทางแล้วกันนะครับสังเกตง่ายมากเลยเกาะนี้นะจะมีรูปปั้น4ตัว แล้วก็บอสเนี่ยมันจะเกิดทุก10นาทีนะมันจะมีบอสเกิดมานะครับนี่หรือจะออกเข้าใหม่ก็ได้นะแบบไม่ใช่ดิต้องบอกว่ามันเกิดทุก8นาทีใช่ไหม9นาทีกว่าใครที่ไม่เจอนะครับหรือว่าขี้เกียจรอเนี่ยให้หาเซิร์ฟธรรมดาอาจจะมีคนแบบว่าไม่ตีมันแล้วก็อาจจะอยู่ตรงนี้แล้วก็หา Off-White ไปเลย 10% ได้จากการตีบอสตัวนี้นะครับนี่นะ โอ้โหเก่งจัดพอเราได้ครบทุกชิ้นนะที่ผมบอกไปนะครับเราก็ไปที่เกาะโกโจนะครับ เนี่ยครับมาทางนี้ครับแล้วก็ข้างเกาะโรงงานแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเกาะเอสตาเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเอาของมา craft นะครับผมนี่ฮะนี่ แล้วก็มา craft กับเวอร์จิลเลยเกาะนี้นะนี่แล้วก็ craft เลยครับผมแล้วก็เอาของออกมาด้วยนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับก็อย่างแรกเลยก็คือเก้าอี้เนาะเลื่อนมาที่ช่อง item แล้วก็ค้นหาไปนะครับนี่เก้าอี้ เก้าอี้งานบวชแล้วก็ตามด้วยเลือดของ Demon Slayer มีปะวะผมก็ไม่รู้ว่ะ เลือดของ Demon Slayer มีไว้โอเคแล้วก็ตามด้วยผลไม้นะครับผลไม้เป็นหน้าตาแบบนี้เหมือนผลแบบหัวใจอะ่ะ แล้วก็ตามด้วยทรงผมสีขาว นี่ไอ Off-White Off-White แล้วก็ตามด้วยทรงผมสีขาวนี่อย่าบอกว่าผมไม่มีทรงผมสีขาวไปหาแป๊บพอเรามีครบทุกชิ้นนะครับแล้วก็ซื้อได้เลยครับนี่แล้วก็จะได้ Vergil V2 มาครับเป็นดาบแบบนี้เลยนะฮะถือดาบแล้วก็มีดาบแบบนี้นะครับผมปอกดาบโคตรใหญ่เลยผมก็ยังไม่เคยเห็น skill หรอกมาดูกันว่า skill มันจะเท่ขนาดไหนนะครับโอ้โหดูดิ คือดาบปอกดาบมันใหญ่มากนะครับแต่ดาบมันก็ <laughs> รู้สึกว่าปอกจะสั้นกว่าดาบนะครับ ก็มีบ้างที่อาจจะไม่เท่ากันนะเอ๊ะแต่ว่ารู้สึกว่าปอกกับดาบน่าจะเท่ากันแหละแต่ปอกมันใหญ่เกินนะครับการฟันจะไม่มีเสียงเกมนับจะมีแต่เสียงคลิกเมาส์นะครับนี่ฮะแล้วก็การวิ่งครับ นี่การฟัน ปื๊บฝาฟืบฝาแรงเป้าไม่รู้อะนะครับ มาดู skill แรกดีกว่า skill แรก เป็นการยิงคลื่นนะครับผมเป็นคลื่นเล็กๆแล้วก็พุ่งออกไปข้างหน้า skill 2เป็นการตัดรัวๆ โอ้ตัดนานด้วยนะครับ skill 3เฮ้ยเป็นการนั่งเก้าอี้เว้ย แล้วมีดันเต้มา <laughs> เอ้า เอ้ย ฉากในตำนานนะครับเวอร์จิลนั่งเก้าอี้งานบวช skill 4นี่ท่านี้เท่มากแต่มันไม่มีเสียงเกมนะ เป็นท่าตัดรัวๆนี่เฮียดันเต้มาไงวะแล้วก็ skill B ไม่มีครับก็จะมีแค่ทั้งหมด4 skill เอ้ยมันเท่ว่ะ นี่ท่านี้ยิงคลื่นท่า2เป็นการตัดรัวๆท่า3อยู่ๆดันเต้แม่งก็มานะครับ นี่ดันเต้มาเจอแบบว่าเวอร์จิลนั่งเก้าอี้นะครับ นี่ฮะแล้วก็พุ่งเข้าใส่ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับดาบเวอร์จิลนะครับโหเกมนี้ไม่ได้เล่นนานนะครับก็ถือว่าความกาวก็มาเพิ่มนะครับผมนี่ฮะดาบเวอร์จิลดูดิ NPC แม่งลืมใส่กางเกงนะครับโอ้โหจับดีนะครับอาจจะมีพลังอะไรไม่ได้สอนไปก็อาจจะเป็นคลิปต่อๆไปก็ได้แล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนี่ยกลับมาลองเล่นได้ครับตอนนี้คนเล่นโคตรเยอะเลยนะครับนะก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า